ใส่เข้ามาภายในมันบ่นั่น กินหกสิบพี่แดงทุกลูกรับประกันเลยค่ะ
อร่อยหวาน
เม็ดน้อย
นี่เบิ่งหนึ่ง
แดงอันนี้เม็ดมันก็อ่อน
แดงแบบนี้มันค่ะ
โลหกสิบค่ะ
ค่ะ
จ้า
โอ้
เอาไปขาย
หมูยอมีเนื้อมีกุนเชียงมี
แปดสิบ
เอาบ่อยแถมไหนอ่ะ
หอยปลายะ
สองร้อยเก้าสิบ
มันจะหนาวไหมเอ้ยไม่ใช่มันสิหนาวอยู่บ่นะ
เปิดให้ ซื้อน้ำข้าวจะหาบาท
ก็สิโบ
เรามาก็ แม่น้อยทำไมมาสาย
แต่ละจ้า
หายแล้วบอก
ตัวออกมา นี่เราแถมไปของฝาก
ครับก็มี
เอาแต่แขนยาวไปใส่ ถุง อันนี้ อันนี้ดิ